เลี่ยมเลนใสๆกิ๊กๆแบบนี้ อย่าเพิ่งวางใจค่ะ ในความใสในความชิดขอบที่ทำให้เราได้เห็นองค์ประกอบทั้งหมดนั้นมีเรื่องยุ่งๆมาให้ดูค่ะ กรอบนี้นะคะ หลวงพี่ได้นำมาให้ซ้อทำการเอาออกแล้วอยากจะใส่กรอบทอง หาซูมดูที่ตรงนี้ค่ะ ความใส่กิ๊กของเลนที่เลี่ยมอัดเบียดจนทำให้พระนั้นมีรอยร้าวและรอยแตก สิ่งที่หลวงพี่มีความกังวลคือว่าแกะมาแล้วเนี่ยจะแตกออกมาเยอะขนาดไหนแล้วจะเลี่ยมอย่างไร ใจเราก็เห็นแล้วว่ามันแตกค่ะนี้หลวงพี่จะให้ทำอย่างไรดีคะพี่ก็เลยบอกว่าซ่อมให้ทีซ่อมอย่างไรก็ได้ เอาให้มันดูเต็มกรอบเหมือนเดิม ให้พระเขาดูแบบเต็มๆไปลุ้นกันว่าแกะออกมาแล้วเสียหายขนาดไหน นี่ก็คือการแกะออกมานะคะ ความแหว่งหน้าและติดขอบข้างจากอะคริลิกนี่เห็นไหมคะ จะมีเศษปูนหรือว่าเศษพระนะคะ ติดมาอยู่ตรงขอบเกิดความเสียหายมากค่ะ ถึงจุดที่ต้องแก้ไขให้กับลูกค้านะคะ ด้วยการประกอบเศษต่างๆนะคะ ให้อยู่ในตัวองค์พระงานแบบนี้นะคะ ต้องใช้ความปราณีตและความใจเย็นมากๆ เพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนมันมาไม่เหมือนเดิมแล้ว ต้องมานั่งประกอบรูปร่างเข้าใหม่นี่ใช้เวลานานมากค่ะกว่าจะประกอบไปและเศษก็ได้มาไม่ครบเท่าเดิมด้วย งานนี้มีเหนื่อยค่ะพระโบราณสำหรับใครที่มองว่าพระที่เป็นเศษแล้วเนี่ยไม่สมควรที่จะเอามาประกอบใหม่ปล่อยให้มันเป็นแบบเดิมอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจและความเชื่อโดยส่วนบุคคลสำหรับใครที่มีความยึดมั่นถือมั่นนะคะ อย่างหลวงพี่ท่านนี้คือไม่ได้ซีเรียสนะคะให้เป็นพระองค์เดิมแต่ให้มีความสมประกอบมากขึ้นนี่ก็รู้สึกมั่นใจแล้วเพราะว่าหายากองค์นี้ไม่มีแล้วจะเติมเต็มตัวพระให้มีความเต็มและสมบูรณ์ได้อารมณ์แบบเดิมจัดได้ในสไตล์นี้สำหรับใครที่ซีเรียสก็ข้ามไปเลยสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะเรามาลุ้นกันว่าช่างของซอนะคะที่ทำการประกอบร่างและเติมเต็มส่วนต่างๆที่หายไปให้กลับมาเต็มและดูสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยจะออกมาได้หน้าตาแบบไหนเพราะนอกจากเราประกอบเสร็จแล้วนะคะลูกค้าจะต้องมีการขัดมีการทำนู่นทำนี่แบบเบาๆให้เขาดูแบบเนียนตาที่สุดที่สุดพร้อมหรือยังคะที่จะชมผลงานอันล่าสุดของเราคือตัวพระผงนะคะที่ถูกเลี่ยมเลนมาอัดแตกหักฉีกเบาๆขอบปิ้นเบาๆนะคะประกอบให้กับลูกค้าพร้อมใส่กรอบทองนะคะด้วยการอัดอะคริลิกแบบไม่เบียดมันได้แบบพอดีไม่เป็นอันตรายในเวลาเราแกะนั้นซ้อขอย้ำอีกครั้งนะคะไม่รู้ว่าจะย้ำรอบที่เท่าไหร่สำหรับใครที่มีพระผงแล้วนะคะอยากจะเลี่ยมอัดอะคริลิกให้เข้ารูปกระชับแบบนี้นะคะลูกค้าไม่แนะนำเพราะว่าพระมีความเสี่ยงที่จะแตกง่ายมากไม่ว่าเผื่อมันแบบมีรอยร้าวรอยแตกแล้วเราแก้ไขแล้วไม่มีปัญหาในอนาคตนะคะการเลี่ยมอัดอะคริลิกพระผงไม่ควรเลี่ยมแน่นจนเกินไปและใครที่อยากมาเลี่ยมกับเรานะคะช่วงนี้มีโปรลด300 บาททุกกรอบจัดไปเลยจ้ะ